สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมากันในเกม PUBG Mobile นะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ผมก็อยู่ในโหมด Frozen Kingdom เป็นโหมดที่เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสนะ และนี่ครับแผนที่ Erangel เนี่ยก็จะมีโหมดนี้ด้วยนะครับ จริงๆมี สาม แผนที่นะครับ Erangel Vikendi แล้วก็ Livik นั่นเองนะ โอเคนี่ครับจุดนี้เลยมีต้นคริสต์มาสแล้วก็เฮ้ย มีรถเลื่อนครับคุณผู้ชม นี่เลยกำลังตามหาอยู่พอดีครับ สำหรับรถเลื่อนเนี่ย ถ้าเราเอามาประกอบกับเจ้ากวางเรนเดียร์เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถลอยบนฟ้าได้นะ โอ้ย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม อันนี้ต้องลองดู อ่าและนี่ครับต้นคริสต์มาสนะครับคุณผู้ชม มันก็จะมีกล่องของขวัญให้เรายิงนะ พอยิงแล้วเนี่ยมันก็จะมีของตกลงมาแบบนี้เลย นี่ครับ โอ้โห ได้ปืนหิมะมาด้วย อู้ ในคลิปนี้สนับสนุนโดย เรดโพชั่น รับเติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง ตอบเร็ว เติมไว ปลอดภัยแน่นอน และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ สำหรับผู้ชมที่สนใจ สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook เรดโพชั่น รับเติมเกมได้เลยครับ ดูดิคุณผู้ชมเป็นรางแบบให้เราแบบสไลด์ไปอย่างนี้เลยนะ อย่างเท่ เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงปืนข้างหน้าครับ ยิงแบบนี้เนี่ยคนแน่นอนครับ รีบจัดการก่อนเลย อยู่ไหนอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหยิงกันรัวๆ เอานี่ไง อืม เรียบร้อย โอ้โห มีคนมาจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าดีที่เรามาถึงก่อนนะ ของอย่างเยอะเลยครับคุณผู้ชม โอเค คราวนี้ผมไปเอา รถเลื่อนก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้รถเลื่อนเนี่ยมันขับได้หรือเปล่านะ ยึบอ่า เราจะทำการนำรถเลื่อนเนี่ยไปประกอบกับกวางเรนเดียร์ ขับได้หรือเปล่าเอ้ย ขับได้ด้วย <laughs> แล้วขับยังไงเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขับแบบไม่มีพวงมาลัยเงี้ย โอเค ได้กวางเรนเดียร์มาแล้วครับคุณผู้ชม คราวนี้เราจะนำไปประกอบรวมร่างเข้ากับ เจ้ารถเลื่อน มาดูว่าคุณผู้ชมว่ามันจะลอยได้จริงไหม อ้าว เดี๋ยวนะ ประกอบยังไงครับเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลงไม่ได้ อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม ต้องทำการนั่งบนรถเลื่อนนะ แล้วก็กดลิงก์กันอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ เราลอยอยู่ โอ้ แล้วดูครับคุณผู้ชมกลายเป็น รถ ที่ลอยได้แบบนี้เลยนะครับ นี่มันยานพาหนะของซานตาคลอสจะชัดเลย โอ้โห มาดูครับ อย่าบอกนะว่าลอยได้แบบนี้เนี่ยตลอดเวลาเลยอะ โอ้อย่างนี้ก็โกงสิครับคุณผู้ชม โอ้สุดยอดเลย แต่ว่ามันลอยไม่ค่อยสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะช้านะ นี่ครับเราก็สามารถ ลอยหาคนได้แบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เออ <laughs> อย่างโกงเลย คือเราสามารถเปลี่ยนไปนั่ง เอ่อที่รถเลื่อนนะครับได้นะ แล้วก็สามารถยิงบนรถเลื่อนได้เลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากๆ คือประมาณว่าเรายิงจากบนฟ้า ส่วนศัตรูเนี่ยต้องยิงจากพื้นนะ ซึ่ง ยิงยากนะคุณผู้ชมยิงจากพื้นเนี่ย แต่ถ้ายิงลงมาเนี่ยยิงง่ายนะครับ โอ้ บอกเลยว่า เจ้ากวางนี่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับเนี่ย magazine เอ้า เดี๋ยว พระเจ้าฟาร์มาสเนี่ย ใส่ magazine ไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โห พอเป็นปืนจาก airdrop แล้วเนี่ย มันใส่ได้แค่แบบ ปลายปืนเท่านั้นเหรอ โอ้โห แต่บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโหดนะครับเนี่ยเจ้าปืนนี้เนี่ย ใส่ของแต่งได้เพียงแค่ชิ้นเดียว โอเคเป็นไรครับ เหมือนได้ยินเสียงเท้า เย้ เอออุ้ยเกือบตาย <laughs> โอ้นึกว่าบอท โอ้โหเอา มาอีกตัว คนหรือบอทครับเนี่ย เออ โอ้บอกเลยว่าเกมนี้นี่คนอย่างเยอะ โอเคเดี๋ยวผมขอหาน้ำมันก่อน กวางเรนเดียร์น้ำมันจะหมด มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเลย เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เออ เอา <laughs> คนนะครับเนี่ย ไม่ยิงกวางเรนเดียร์เราเฉยเลย เออ เอา มาอีกแล้ว คนอีกแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย อืม โอ้ มาจากไหนเยอะแยะครับเนี่ย ตอนนี้เหลือแปดนะครับ บินหาคน เอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย โอ้โห เกือบไป ดีนะครับเนี่ยที่สลับไปนั่งทันเนี่ย ไม่งั้นนี่เละแน่นอน โอ้ บอกเลยว่าสเต็ปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย คุณผู้ชมข้างหน้า <laughs> ตาย กระโดดก็ไม่รอดครับ เอ้ย ลักกี้ โอ้ อืม เดียว เอ้า ไม่ตายเฉย แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว รถข้างหลังครับคุณผู้ชม ไม่ตาย อืม จังหวะนี้ขี่เรนเดียร์ ชาร์จเลยคุณผู้ชม ไหนละ เยอะๆ เอ้าอยู่ตรงนี้ โห เออ เรียบร้อย เกือบไป เอาละครับ เหลือตัวข้างหน้าที่เรายิงไม่ตายเมื่อกี้ใช่ไหม เอ้ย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 อย่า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  <laughs> หลบก่อนครับคุณผู้ชม ซิกแซก นู่นครับคุณผู้ชม อยู่ไกลๆเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาจังหวะก่อน ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนแมกกาซีนแป๊บนึง โอเค เอาละครับ เจ้ากวางเรนเดียร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จังหวะนี้ต้องเข้าไปประชิดตัวนะคุณผู้ชม อยาก เออเรียบร้อย เดี๋ยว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  หืม อู้มาเรื่อยๆเลยไอ้ไอ้นี่ตัวสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ โอ้ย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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะระเบิดนะ เอ้า เอ้า โอ้ย ตอนแรกผมนึกว่าผมจะตายแล้วอะ โอ้โหรอดเฉยเลย เอาละครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมด Frozen Kingdom สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ เกม พับจี โมบาย นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ